ผมเข้าใจดีว่าผมต้องโดน ขอบคุณที่ช่วยคนโง่ คนบ้า คนนี้นะครับ
มันมีมือที่สามที่สี่ห้ามันเป็นเพื่อนเป็นน้องที่รู้จักกันจุกค่ะ
นิ้งเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่เป็นที่สามของใครค่ะ
สรุป5ข่าวดังรอบสัปดาห์นี้กับข่าวห้ามพลาดหลากหลายรสชาติไปเริ่มด้วยข่าวดีที่อันดับ 5 กับฤกษ์วิวาห์ของสองคู่รักคนดัง คู่แรกแดนแพตตี้เคาะฤกษ์ดีมาแล้วจากพระอาจารย์ที่นับถือคือวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ เป็นวันดีวันธงชัยแต่งแล้วจะเจริญรุ่งเรือง แต่งานนี้ทำเอาว่าที่บ่าวสาวถึงกับช็อกไปชั่วขณะเพราะจะเตรียมงานทันไหมนะก็เดือนหน้าแล้วนี่ส่วนอีกคู่คือแพทริเซียกู๊ดกับโน้ตวิเศษที่เตรียมวิวาห์เดือนธันวาคมนี้ แถมหยอดหวานว่าถึงไม่ใช่เวลานี้ก็แต่งกับคนนี้อยู่ดี พร้อมเปิดอู่ทันทีเล็งมีทายาท3คนให้เท่าบ้านพี่ชายน็อตวิสรุต
เราก็คบกับน้องมาสัก3 ปีแล้วคิดว่าถ้าไม่ใช่น้องถ้าไม่ใช่เวลานี้นะครับอีกปีอีก2 ปียังไงก็เป็นคนนี้อยู่ดีก็รู้สึกว่าคนนี้เป็นน่าจะเป็นคู่ของเรา
สำหรับอนาคตครอบครัวเราจะใหญ่แค่ไหนคะ
ก็อยากปล่อยเป็นธรรมชาติก่อนแต่ตัวผมก็อยากจะมีน้องสัก 2-3 คน อยากให้เท่าอย่างน้อยนะครับ
อันดับ 4 กับการเตือนภัยบนท้องถนนเมื่อตั้มวราวุธเจอเรื่องระทึกเมื่อจู่ๆก็มีรถขับปาดหน้าบนทางด่วนและยังพยายามไม่ให้เขาแซงจนเกือบเกิดอุบัติเหตุวอนอีกฝ่ายติดต่อกลับถ้าตนเผลอทำอะไรผิดไปก็พร้อมขอโทษและได้ให้ตำรวจช่วยเช็คกล้องทางด่วนอีกทางเนื่องจากกล้องหน้ารถของตนใช้งานไม่ได้
เกิดว่า พี่คนคู่กรณีผมมาที่ดูอยู่ นะครับ เขาเห็นคลิปนี้ผมให้เขาแจ้งผมมาเลยหรือให้เขาส่งคลิปหน้ารถเขามาเลยว่าผมไปขับรถหรือทำอะไรไม่ดีหรือทำให้เขาผิดใจ ผมจะขอโทษเขา ถ้าผมผิดการที่พี่ทำแบบนั้นมันอันตรายมากซึ่งที่ผมอยากเจอคู่กรณีเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาจะไปทำแบบนี้กับใครไม่ได้
อันดับ 3 กลายเป็นกระแสดราม่าไม่น้อยกรณีที่โตโน่ภาคินเตรียมว่ายข้ามโขงในโครงการ One Man and the River เพื่อระดมทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้โรงพยาบาลทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวในวันที่ 22 ตุลาคมนี้แม้เจตนาดีแต่หลายคนมองว่าเสี่ยงอันตรายเกินไปและน่าจะหาวิธีอื่นที่ปลอดภัยกว่าล่าสุดเจ้าตัวขอชี้แจงผ่านเพจเก็บรักเข้าใจถึงความห่วงใยแต่ยืนยันขอมุ่งมั่นไม่ว่าใครจะมองว่าโง่หรือบ้าซึ่งล่าสุดได้ยอดบริจาคกว่า 1 ล้านบาทแล้ว
ผมเหนื่อยจังเลยกับความดังของผมเนี่ยผมเห็นเยอะแล้วครับ กับคนพูด กับคนเม้นแต่ผมเชื่อว่าโลกจะดีขึ้นได้ด้วยการลงมือทำครับจะตัด เอาประโยคไหนไปใส่ภาพไหนไม่เป็นไรเลยครับผมเข้าใจดีว่า ผมต้องโดน เราเอาเวลามารักกันดีกว่าไหมครับไม่จำเป็นต้องเข้าใจผม ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นครับผมเอาเวลานั้นไปฝึกไปซ้อมขอบคุณที่ช่วยคนโง่คนบ้าคนนี้นะครับ
อันดับ 2 กับมหากาพย์รักสะเทือนวงการที่จบแบบศพไม่สวยของพลอยหอวังและแฟนหนุ่มมาเซอร์ทูศิราชแฉแหลกฝ่ายชายนอกใจซ้ำซากมีมือที่ 3 4 5 แถมยังบอกใบ้ให้ว่าเป็นคนใกล้ตัวที่อยู่ในวงการอีกด้วย
มันมีมือที่สามที่สี่ห้า สามแล้วกันจบที่สามฝั่งเขาฝั่งหนูไม่มีค่ะแล้วก็ มันเป็น เพื่อนเป็นน้องที่รู้จักกันมันเป็นคนในวงการมันเป็นน้องสาวอะไรเงี้ยแต่มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วจุกค่ะ จุกแต่ว่าคือพอไม่อยากพูดถึงแล้วอยากให้พูดถึงแค่นี้พอเพราะว่า ก็เหนื่อยกับอันนี้มาเหมือนกันค่ะใช่จบไม่ดีค่ะ
ใครยังไงเป็นใคร
แล้วแต่เลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ซึ่งในเวลาต่อมาฝ่ายชายได้ยอมรับผ่านไอจีว่าเลิกกันด้วยเหตุผลที่พลอยกล่าวไว้จริงแบบไม่มีข้อแก้ตัวและขอโทษสิ่งแย่ๆที่ได้ทำลงไปก่อนที่ชาวเน็ตจะสวมวิญญาณโคนันตามไปเปิดวาร์ปมือที่ 3 ซึ่งหวยไปออกที่นักแสดงสาวนิ้งชัญญาที่มีรูปหลุดสุดสนิทสนมออกมาแต่งานนี้นิ้งโตกลับทันควันยืนยันกับทูเป็นแค่เพื่อนและไม่ใช่มือที่ 3 ของใครซึ่งตนได้พูดคุยอย่างบริสุทธิ์ใจกับพลอยไปแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนและไม่มีอะไรต้องเคลียร์อีก
นิ้งคิดว่า นิ้งเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่เป็นที่สามของใครค่ะใช่ค่ะพอมันไม่มีอะไรแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆมันไม่มีการสานสัมพันธ์ต่อมันเป็นแค่เพื่อนกันนะก็เป็นแค่เพื่อนกัน
แสดงว่ากับครูนี่คือเพื่อนจริงๆไม่เคยใช้คำว่าแฟน
ใช่ค่ะ ไม่เคยใช้คำว่าแฟนแน่นอนค่ะด้วยความบริสุทธิ์ใจอะค่ะจริงๆแล้วเราได้คุยกับพี่เขาตั้งแต่วันนั้นแล้วนี่ขอไม่ลง detail ในเรื่องนี้แล้วกันค่ะเพราะว่าเราก็ยืนยันว่าแบบ ความบริสุทธิ์ใจของเราคืออะไรตรงไหนแล้วเราพูดถึงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งานนี้เรื่องที่จะจบดูเหมือนไม่จบเมื่อคริสหอวังปาระเบิดวักทองผ่านทวิตเตอร์หลังนิ้งให้ข่าวด้วยประโยคสั้นๆแต่สะเทือนแรงว่าวันนั้นที่สารภาพกับพี่ไม่เหมือนที่พูดวันนี้นี่คะงานนี้จะจบลงแบบไหนต้องติดตามต่อไป และอันดับหนึ่งขอร่วมไว้อาลัยต่อการสูญเสียครั้งใหญ่เหตุสะเทือนขวัญอดีตนายตำรวจบุกกราดยิงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจังหวัดหนองบัวลำพูก่อนจะปลิดชีวิตตัวเองและลูกเมียทำให้มีเด็กเล็กและผู้ใหญ่เสียชีวิตเกือบ 40 รายจนช็อกคนทั้งประเทศ ซึ่งเหล่าคนบันเทิงก็ได้ร่วมแสดงความเสียใจผ่านโซเชียลมากมายไม่ว่าจะเป็นชมพู่อารยา ยาย่า คิมเบอร์รี่ เปยป่านวาด จ๊ะนงผณีเป็นต้นขณะที่กบประภัสราสุนารีได้ตื่นเช้าเพื่อตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้กับเด็กๆที่ต้องจากไปและขอภาวนาอย่าให้ต้องมีการสูญเสียเช่นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกเลย